สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับบวกสูตรตัดคู่คี่นะครับตอนแรกผมว่าจะลงพร้อมกับ ชุดสรุปนะครับ แต่ก็มาคิดว่าเออเผื่อท่านใด รอนะครับเผื่อจะได้นำไปพิจารณาก่อนแล้วก็อีกอย่าง ถ้าไปลงพร้อมกับชุด สรุปก็จะทำให้ใช้เวลาเพิ่มไปอีกนะครับ ก็เลยเอามาลงให้ก่อนนะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวล่างบวกสูตรตัดคู่คี่ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าถ้าจะนำไปใช้นะครับเพราะว่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดจะเข้ามาแปดงวดเป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรเก่างวดที่แล้วผิดนะครับ สูตรคู่คี่ผิดสูตรแต้มรวมก็ผิดเราไปเน้นตามคู่คี่ด้วยนะครับ ก็คิดค้นมาใหม่นะครับ สูตรนี้คำนวณจากหนึ่งสิงหาคมนะครับงวดแรก ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสน บวกหลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ งวดแรกนะครับหลักแสนคือเลขห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ได้เลขเจ็ดตัวนี้ให้ลดหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้ม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับอาจจะเยอะหน่อย แต่เรามีสูตรตัดคู่คี่ให้นะครับสูตรตัดคู่คี่เราก็จะใช้สองตัวล่างนะครับบวกกัน แล้วก็มาบวกหลักร้อยของ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้คือเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง งวดนี้นะครับ สองตัวล่างบวกกันเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก เลขหกเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่เราก็ตัดเลขคี่ ก็จะเหลืออยู่สามตัวนะครับที่เป็นแต้มคู่เป็นเลขคู่ ก็จะเหลือหก แปด ศูนย์นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับสิบหกสิงหาคม ออกเก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สองตัวล่างนะครับออกแปด แปด แปดบวกแปดรวมกันแล้วเป็นสิบหกนะครับเป็นแต้มคู่ มาที่แต้มหก งวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขเก้านะครับเก้ามาบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกได้เลขหก ลดหนึ่งเหลือห้า ทีนี้ก็เพิ่มไปเทียละหนึ่งแต้มนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สูตรตัดนะครับสองตัวล่างบวกกันนะครับหกบวกหกเป็นสิบตัวทีแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกมาบวกสามเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับ เราตัดนะครับตัดเลขคู่ ก็จะเหลือแต้มอยู่สามตัวนะครับที่เป็นแต้มคี่ก็จะมีห้า เจ็ด เก้า เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับหนึ่งกันยายนนะครับออกเก้า เก้า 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 เจ็ด สองตัวล่างออกเก้า แปด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับเป็น เลขคี่นะครับมาที่แต้มเจ็ด งวดต่อมานะครับ หลักแสนนะครับคือเลขเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด ลดหนึ่งนะครับ เลขเจ็ดเพิ่มเพิ่มไปหนึ่ง เป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทั้งหมดหกตัวนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรตัดคู่คี่เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดมาบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ได้เลขหกเป็นเลขคู่นะครับ ได้เลขคู่เราตัดเลขคี่ ก็จะเหลือแปดศูนย์สองนะครับที่เป็นแต้มคู่ ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สิบหกกันยายนนะครับออก สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวล่างออกห้า เจ็ด ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะครับสิบสองเป็นเลขคู่เป็นแต้มคู่นะครับมาที่ แต้มสอง งวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ได้เลขห้านะครับลดหนึ่งเหลือสี่เพิ่มไปหนึ่งนะครับหก เจ็ด แปด เก้า สูตรตัดคู่คี่นะครับห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับเราก็จะตัดเลขคี่ ก็จะเหลือแต้มสี่แต้มหกแต้มแปด เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ หนึ่งตุลาคมนะครับออกแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สองตัวล่างออกห้า เก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่เป็นเลขคู่มาที่แต้มคู่แต้มสี่นะครับ งวดต่อมานะครับแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ได้เลขสองลดหนึ่งนะครับเหลือหนึ่ง สองเพิ่มหนึ่งเป็นสาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สูตรตัด ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้านะครับเป็นเลขคี่นะครับเลขเก้าตัดเลขคู่ ก็จะเหลือแต้มคี่อยู่ แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มห้า เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สิบหกตุลาคมออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกสามแปด สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดคือเลขหนึ่งเป็นแต้มคี่นะครับมาที่แต้มหนึ่ง งวดต่อมานะครับสอง บวกสี่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองลดหนึ่งเหลือหนึ่ง สองเพิ่มหนึ่งเป็นสามเพิ่มหนึ่งเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสูตรตัดสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับตัดเลขคี่ ก็จะเหลือแต้มสองแต้มสี่แต้มหก ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดตัดถัดมานะครับหนึ่งพฤศจิกายนออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์ สี่บวกศูนย์เป็นสี่นะครับเป็นแต้มคู่มาที่แต้มสี่ งวดต่อมานะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า เก้าลดหนึ่งได้แปด เก้าเพิ่มไปหนึ่งเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับสูตรตัด สี่บวกศูนย์บวกสองเป็นหกนะครับได้เลขหกเป็นเลขคู่ ตัดเลขคี่นะครับ ก็จะเหลือแต้มแปดแต้มศูนย์แต้มสอง ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับสิบหกพฤศจิกายนออก เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับ สี่บวกหกเป็นสิบนะครับสิบเป็นแต้มคู่นะครับมาที่แต้มศูนย์ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์ลดหนึ่งนะครับเหลือเก้า ศูนย์เพิ่มหนึ่งเป็นหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสองเพิ่มหนึ่งเป็นสามเพิ่มหนึ่งเป็นสี่ ทั้งหมดหกตัวนะครับ สูตรตัดนะครับสองตัวล่างบวกกันสี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง ได้เลขสองเป็นแต้มคู่เป็นเลขคู่นะครับตัดเลขคี่ ก็จะเหลือแต้มศูนย์แต้มสองแต้มสี่ เรามาดูผลรางวัลของงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งธันวาคมออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ สองตัวล่างออกแปดสี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับสิบสองเป็นเลขคู่นะครับมาที่แต้มสอง ทีนี้เรามาดูของงวด ปัจจุบันนะครับเพื่อจะหาผลของอนาคตนะครับคำนวณจากหนึ่งธันวาคม เพื่อจะหาผลของงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งมาบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ได้เลขห้าลดหนึ่งนะครับ เหลือสี่ ห้าเพิ่มหนึ่งเป็นหก หกเพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มหนึ่งเป็นแปด แปดเพิ่มหนึ่งเป็นเก้า สี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สูตรตัด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ได้เลขคี่แล้วตัดเลขคู่ ก็จะเหลือที่เป็นแต้มคี่อยู่สามตัวนะครับก็จะมีแต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มเก้านะครับห้าเจ็ดเก้านะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับเป็นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ หลายท่านก็คงเข้าใจนะครับสูตรแต้มรวมบางท่านถ้าถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยๆดูไปนะครับ อันนี้คือการคาดคะเนว่าสองตัวล่าง รัฐบาลงวดวันที่สิบหกธันวานะครับออกมาแล้วรวมกันแล้วน่าจะเป็นแต้ม ห้าแต้มเจ็ดแต้มเก้าอย่างนี้นะครับแต้มรวมอันนี้คือสูตรแต้มรวม สูตรตัดคู่คี่ก็ ตัด ได้เลขคี่นะครับตัดเลขคู่ สถิติที่ผ่านมาทั้งหมดก็จะ เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวด อนาคตจะเดินต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเราก็คิดค้นสูตรมาเพื่อเป็นแนวทางให้นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลรับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆฟรีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่าน สวัสดีครับ